ผู้ใหญ่จอมเป็นคนส่งเข้าประกวดนะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสี้ยว ที่จัดให้มีเวทีการประกวดแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งมาอยู่ที่นี่เกือบ สามสิบ ปีแล้วไม่เคยประกวดสาวเหลือน้อยแบบนี้นะคะ เป็นโอกาสดีนะคะที่ให้โอกาส ให้กำลังใจผู้สูงวัยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนายกนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีในปีต่อๆไปนะคะท่านคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ได้เป็นเกียรติมาให้คะแนน แล้วก็ ยังไงก็พิจารณา นะคะ สาวหน้ามน คนยิ้มหวานใจเกินร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีแม่เขานำมาคิงเย็นแต่ว่าสู อีแม่กูเบาได้บ่นะเอาแม่เต็มที่เดี๋ยวแม่เด้อ
เรียนเชิญคุณแม่แนะนำตัวครับเชิญครับคุณแม่ครับ
เบาสะได้ล่ะเบาสะได้ล่ะสนะ
แนะนำตัวแนะนำเว้าเลยก็ได้แม่เว้าเลยก็ได้ บอกสื่อย่างนามสกุลแม่เอาเว้า
พี่น้องเด้อค่ะสวัสดีพี่น้องพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะ
เออใส่ปากแม่ เออ
เขาแค่แล้วลืมเด้อจ้ะ
โอ้ เท้าแก่แล้วลืมเบิดเออสื่อย่างก็ลา
คือ นางด้วนค่ะแก้
นั่งด้วน
นางด้วนแก้วสุวรรณ
ไทยบ้านไทยเมียงเอื้นว่ายายยัง
ยายเต็ม
ยายแจ้ม
ยายเต็ม
ยายแต้ม
ยายเต็มค่ะ
เออตกมาปีนี้ได้ไล่ปั่นได้แล้วอายุนา
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะ
โอ้เมื่อนี้มาห้าหม้อเป็นยังเนี้ย
ว่าได้มาหาหมอมาประกวด
โอ้ โอ้ขอโทษ
มาประกวดเพราะว่า
เออมาปักวาด
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น มา
ผู้ใหญ่บ้านคุมมาบ่
มา
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านคุมมา
ผู้ใหญ่บ้านคุมมา
โอ้
แม่เราจะมาจากนี้เพราะว่าเขาแก่แล้ว
เฮ้ยแม่แม่บ่ยักมาจักดีผู้ใหญ่บ้านคุมมา
อ๋อผู้ใหญ่ยังเขาผู้ใหญ่หมู่ซ้ำนะ
ผู้ใหญ่บ้านซื้อย่างแม่
ที่ในสำเนียง
จำไว้เด้อไหนซ้ำเหนียงจะมาเหตุบ้าผู้เฒ่าเด้อ
นายซ้ำเนียงฮิรันโทนะมึง
ผู้ใหญ่ซ้ำเหนียงจะมาเหตุบ้านผู้เฒ่าไหน แม่นะบ่ยักมาจักด
โอ้ยี อีเมนะสันเบิดทิ้งเย็นเบิดเนี่ย ทิ้งเย็นเบิดใช่ไหมวะนะ
เออมาแล้วก็ดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้มาเห็นลูกเห็นหล้านเนาะ
เรียนค่ะ
ไข่เน่เจ้าบ่ได้อยู่บ้านหมู่สีนะผู้ใหญ่ต่อ กะสันจะเราได้ใส่ปีกมาแล้วนะแม่ เออข้อคะแนนเนี่ยบ้านนี้ข้อคะแนนแน่
อย่าให้อย่าให้
เออว่าจังได้ข้อคะแนนกับกรรมการแน่
เนี่ย ขอแทนกรรมการอนุญาตวัดกรรมเด้
เออ
อ
เออให้โพดพ่ายแม่แน่ว่าหัน โอเคเออโอเคเนาะแม่เนาะเออครับผมเสียงปรบมือชวดชวด
แล้วแล้ว เบาแล้วสวงแล้ววะแม่สวงแล้ววะ
สวงแล้วพ่อเนี่ยสวงแล้ว
โอ้ยมาเด้อควันเอ้ยควันแม่ดวนกูมาเด้อควันมากินตับกินปอดแม่กูเด้อ
แม่นั้นบ่ยักมาจักดี
เออ
ผู้ใหญ่บ้านกลุ่มแม่หมา
เออ ผู้ใหญ่ซ้ำเนียงนะเป็นไฮเป็นหืนก็
อืม เพราะว่า
ขันมาแข่งขันกับคุมเนี่ยกับลูกมากินบักงอ เปิดหมู
ผ่านไปแล้วสร้างอ่ำไม้เลขซ้ำน่ะน่ารักให้
เออ
เบิ่งลักษณะการเบ้าการจ่าของเรานี้ฮู้เลยว่าเราเป็นในจำสิ้น
เออกว่าจังสัน
อ้าวข้อจะกรรมการอนุญาตปั๊บคำเด้อนี่ เนี่ยเมจำสิ้นแน่นอน
เออ เออ
เออลำดับต่อไปพบกับสาวงามหมายเลขสี่จากบ้านภูสวัสดิ์
โอ้จะมาดีๆเด้อพี่ต้องพี่ผูกจับเก้าอี้นี่นะโอ้ยลูกกระยากไปพูนะพูนะใส่คนลิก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 ดีให้
ครับสวัสดี
โอ้
ขอให้พระมารดาผู้เป็นเมได้แนะนำแก่อนาประสาลานในโอกาสนี้เลี้ยงเซินพะยะค่ะ
ขอย่าแม่เสด็จพระเบาจ้ะ
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการที่น่ารักทุกท่านค่ะ และก็ขอกราบสวัสดีท่านนายกองค์การบริหารตำบลเสียวค่ะ ดิฉันนางสาวไมเนืองพนอมค่ะ เป็นผู้ประกวดนางพญาเงาะบ้านผู้สวรรค์หมู่ซีค่ะ ผู้ใหญ่ต่อส่งเข้าประกวดค่ะ จังใดจังใดก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ ให้กำลังใจสาวนามนคนหน้าใส ใจเกินร้อย สาวหน้าหน่อยคนนี้เนเด้อค่ะ
จริตจากบ้านมาเต็มจ้ะสมกับลูกบ้านไม่ใหญ่ต้อจริงๆเลยพุ่นนะ
เป็นจังใด